เมื่อไม่นานมานี้ ผมได้ไปเที่ยว Sukhothai เมืองเก่าที่สวยงาม แต่ใครจะรู้ว่าทริปนี้จะกลายเป็นฝันร้าย ผมจองโรงแรมดังแห่งหนึ่งใจกลางเมือง ด้วยความที่อยากสัมผัสบรรยากาศโบราณ ห้องพักตกแต่งสวยงาม แต่แฝงด้วยความวังเวง คืนแรกทุกอย่างปกติ แต่พอเข้าคืนที่สอง ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลา ตอนตี 3 ก็ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าอยู่หน้าห้อง ตอนแรกคิดว่าคงเป็นแขกคนอื่น แต่เสียงมันดังและยาวนานผิดปกติ ผมเปิดประตูออกไป แต่ก็ไม่เจอใคร เช้าวันต่อมา ผมถามพนักงานโรงแรม เขาตอบด้วยสีหน้าซีดๆ ห้องนั้นเมื่อก่อนเคยมีคนเสียชีวิต คืนนั้นผมแทบไม่ได้นอน ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูตลอดเวลา เหมือนมีคนพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง ผมตัดสินใจย้ายห้องในวันรุ่งขึ้น แต่เรื่องราวที่ Sukhothai ยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ ทำให้ผมรู้ว่า บางครั้งความสวยงามก็ซ่อนความน่ากลัวเอาไว้ และสถานที่เก่าแก่ก็มักจะมีเรื่องราวที่เราไม่คาดฝันซ่อนอยู่เสมอ ใครที่คิดจะไปเที่ยว Sukhothai ก็ขอให้เตรียมใจไว้ให้ดี อาจจะไม่โชคดีเหมือนผมได้ก็ได้